เป็นอีกงานสุดยิ่งใหญ่ประจำปีของประเทศไทยเลยล่ะค่ะสำหรับงาน Mono29 พัทยา Countdown 2025 Carnival of Happiness ที่จัดขึ้นอย่างเต็มอิ่มตลอด 3 วันเต็มระหว่างวันที่ 29-31 ธันวาคม 2567 ณ ริมชายหาดพัทยาที่มีความยาวเกือบ 3 กิโลเมตร โดยประชาชนมาร่วมกันนับถอยหลังวินาทีสำคัญเข้าสู่ปีใหม่ พร้อมส่งเสียงสวัสดีปีใหม่อย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันอย่างน่าประทับใจ พร้อมดำเนินการสุ่มจับแจกรายชื่อผู้โชคดีในช่วงท้ายด้วยเงินรางวัลใหญ่ที่สุดของงาน 1 ล้านบาท 1 รางวัล ซึ่งงานนี้เรียกได้ว่าแจ้งเกิดเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ต้อนรับปี 2025 กันอย่างถ้วนหน้า และถือเป็นอีกงานที่จัดหนักจัดเต็มแจกใหญ่สมกับเป็นงานใหญ่แห่งปีเลยทีเดียวค่ะ